ปากกาเป็นขีดไล่ทาง240ผ่านไป เบิ้งกันที่เลข300พี่น้องเป็นเบื้องต้นนะครับเบิ้งที่เลข300เด้อพี่น้องเด้อ เลข300เป็นเบื้องต้นฝากขาวขีดไล่ทางเป็นแพร่ที่2นะครับ ชัดเจน260ผ่านไป เสียในรถตู้ความทั้งท่านสจเอกกิติพงษ์รักบุญนะครับ จุดเป็นบังสุดทองน้องสุดท้ายพร้อมขึ้นสูงสูงล่วงสัสซาทำเวลาได้หลายๆปฏิงานโจเจริญ เสียในรถตู้สจเอกกิติพงษ์รักบุญโจงโชคดี3 2 1ไป เบาลูกเบาลูก หวาดเสียวนะครับมีเสียววืดว่า หมวกมาเบิ้งจากขวางนะครับยกมือบายบาย ข้อสู่ข้อโจสำหรับทีมงานโจเจริญ ควันมาดำเทเลโจว่าง เพะ รอระบบเผา40 วิ ควันดำดำเลยโจ ช่วงจังหวะสุดท้ายก่อนจะว่างหางนะ ควันดำเปิดออกมาเลยนะครับ